เก่งให้ตายก็เรียนภาษาเกาหลีไม่สำเร็จถ้าไม่รู้ทางลัดข้อแรกนี้ ครูเคยเห็นคนสมองดีหลายคน เรียนคณิตศาสตร์จำเก่งมากจำสูตรคำนวณเก่งมากแต่ทำไมเรียนภาษาเรียนไม่สำเร็จ นั่นแปลว่าเขาสมองดีสมองไม่ได้มีปัญหาแต่ทำไมเรียนภาษาไม่สำเร็จ เป็นเพราะข้อแรกข้อนี้ 1. อย่าตั้งเป้าหมายเรียนภาษาเกาหลีเพื่อสื่อสารได้ หลายคนตกใจเอ้าอะไรนะครูเท่พูดผิดหรือเปล่าไม่ผิด ฟังให้จบ อย่าตั้งเป้าหมายเรียนภาษาเกาหลีเพื่อแค่สื่อสารได้เท่านั้น แต่คุณต้องตั้งให้มันสุดทางไปเลยว่า เรียนภาษาเกาหลีแล้วจะเอาไปใช้งานอะไร นี่คือการตั้งเป้าหมายที่มองการไกลจนสุดทาง คนเรียนภาษาเกาหลี เรียนแล้วหมดแรงกลางทาง เรียนแล้วท้อกลางทาง เพราะเขามองเป้าหมายไม่ไกล มองไม่สุดทาง ฟังอีกครั้งข้อหนึ่งคือ อย่าตั้งเป้าหมายเรียนภาษาเกาหลีเพื่อแค่สื่อสารได้เท่านั้น แต่คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ไกลสุดทางไปเลยว่า เรียนภาษาเกาหลีสื่อสารได้แล้วจะเอาไปใช้งานอะไร เช่น เอาไปคุยกับสามีเกาหลี เอาไปคุยกับแฟนเกาหลี เอาไปหาแฟนเกาหลี เอาไปทำงานสร้างเงินสร้างอาชีพ เอาไปเจรจาปิดดีลธุรกิจ มองไปให้สุดทางถึงประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากการเรียนภาษาเกาหลี พูดได้แล้วเอาไปยกระดับชีวิตตัวเองยังไง เอาไปยกฐานะชีวิตตัวเองยังไง เอาไปสร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิตตัวเองยังไง มองไปให้ไกลสุดทางอย่างนี้ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายทรงพลังและสุดทางมองการไกลแบบนี้ คุณจะมีแรงในการเรียนรู้ สมองคุณมันจะวิ่ง พลังงานในการเรียนรู้มันจะมา ความจำคุณจะจำได้แม่น เพราะลึกๆคุณรู้อยู่แล้วว่า อ๋อ ฉันเรียนภาษาเกาหลีไป เพื่อที่จะเอาไปทำงานหาเงิน เอาเดือนละแสน เห็นไหม เมื่อคุณเห็นภาพ เห็นเป้าหมายของตัวเองอย่างเงี้ย มันจะมีแรงเรียน